อยากหายอ่ะไม่ได้ทรมานเป็นกระดูกนะเขาบอกกระดูกซับเ้นนิ้วมันจะทำไม่ได้มันชาไงอตอนแรกเลยนะเขาจะผ่าก็ไม่อยากผ่าไงกูกลัวมากถ้าผ่านี่กลัวกลัวเดินไม่ได้กลัวกลัวติดเตียงไงเออกลัวมากถึงภาวนาไงว่าอย่าให้ติดเตียงให้ให้ทำอะไรให้ได้ให้ไหวอะ่ะใช่มนต้องคนเราต้องยิ้มชีพอ่ะแต่เมื่อกี้นี้ดีแล้วก็เออเออมันมันก็ดีจริงๆชาหายก็ดีใจไปเยอะแล้วนะ อลอชรค่ะโอ้ไมจะไม่จะปวดนะปวดกระดูกมันกระชาอันนี้ก็ก็หยุดทําขนมอะไรอย่างทนบะันชาไงขุยผ้าคูดอะไรมันชานะ่ะโอ้ยนี่ที่ป้าเป็นนะป้าขยับตัวไม่ได้เลยนะอเอวเนี่ยนอนอูลูกพิกก็ไม่ได้พิกตัวก็ไม่ได้จะเดินก,ก,ก็ค่อยๆเอาขาอัน,นี้ไปเลย ใส่ผ้าใส่กางเกงก็ต้องต้องนั่งต้องเอาค่อยๆเอาสอยเข้ามาน่ะขาน่ะมันยกไม่ได้เราทำกับข้าวตัวนเจ้าช้าบางทีจะมีบที่จะหั่นหั่นหมูหันอะไรบางทีก็โดนนิ้วเจ้าของอ่ะมันชาไงไปโรงพยาบาลไปรักษาโกระดูกตลอดแต่มันก็ไอคามช้ามันก็ไม่หายองะเขาไปทำไกายภาพบำบัดอ่ามันจะล้าลงสะโพกถึงขาเออก็าทำมาแล้วก็ก็กินยาเตมบางทีหมอเ็าให้แนะนำก็เอาน้ำร้อนประคบก็ทําทำทุกอย่างที่เขาแนะนำ แต่พยายามไม่ให้เขาไม่ให้หิวของหนักแต่เราทาของเราก็ต้องหิวมันก็ต้องทามันช้ามากๆมันจะหยิบอะไรมันจะไม่รู้สึกเป็นกระดูกนะเขาบอกกระดูกทับเซ้นตอนแรกไปหาเลยเขาตอนนิ้วมันจะกำไม่ได้ตอนแรกเลยนะเขาจะผ่าก็ไม่อยากผ่าไงเขาบอกขอให้กินยาคือกลัวมากถ้าผ่านี่กลัวก็ได้หมอก็กินยาก็มาเรื่อยๆเมื่อก่อนมันก็กำไม่ค่อยได้นะมือมันจะกำไม่เข้าผ่าเนี่ยตามนิ้วอ่ะมัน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 เขาเรียกอาไรเขาเรียกนิ้วล็อกเลยเหมือนอยูนะ ที่มันจะกรรมไม่เข้าเลยอ่ะแล้วแหละมันก็เป็นสาเหตุที่มันจะชาตลอดเลยตอมียาแ้วขวกินยากลัวน่ะกลัวเดินไม่ได้กลัวกลัวติดเตียงไงเออกลัวมากถึงภาวนาไงว่าอย่าให้ติดเตียงให้ให้ทำอะไรให้ได้ให้ไหวอ่ะเพราะเพื่อคนหลักแต่เป็นคนดูแลแม่ดูน้าอะไรในบ้านเงี้ยแต่ถ้าเราเป็นสักคนหนึ่งก็ไม่ไหวแล้วไม่มีคนดูแล แต่เกณฑอนี้ดีแล้วก็เออเออ,อมันมันก็ดีจริงๆชาหายก็ดีใจไปเยอะแล้วนะมันมันไม่มีเหลือที่ที่ให้เวลาตื่นขึ้นมาไม่ชาเดี๋ยวตัวนี้ก็ดีใจในร่งไปเลยมั่นใจจริงๆนั่นไม่กล้าถึงเขามาเสนอเยอะนั้นแต่ไม่กล้าเลยนะไม่เคยตัดสินใจซื้อเลยมาผลิตภัณฑ์ตัวนี้เออตัดสินใจซื้อเลยตัวเพราะเห็นแล้วไงก็เนี่ยที่ที่ป้าเขากินนี่แหละเขาบอกว่าไปเดินตอนแรกก็ติดเตียงไงแกหายแล้วก นาติ่งอีคนหนึ่งแกก็บอกเออกินแล้วดีแกบอกเออแกบอกลองกินด้วยแกก็เป็นเหมือนกันแกบอกเออก็ลอก็เลยลองบอกเขาลองเลยทดลองเลยทดลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะว่ามันเห็นผลจริงจริงมันไม่ได้เราไม่ได้มีใครมาอะไรเรานะแต่ได้พูดจากใจจริงเลยนะเห็นกับตัวแนตะ่ลองกับตัวนะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวลองสักเดือนหนึ่งจนะจริงจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย